สวัสดีค่ะนี่เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านน้ำกระจายนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 9 กันยายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาจากสหายวัวชนนะคะค่ะพี่ชื่อพี่อะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ตาลครับ
ค่ะ มาจากขายไหนอะคะ
ชายคู่เจกิจหงงามทุ่งค้า
ค่ะวัวชื่ออะไรอะคะตัวนี้
โคหลังชาติอิทธิพลเหล็กปานซิงครับ
ค่ะโคหลังซัดอิทธิพลเหล็กหรือว่าปานซิ่งนะคะ วัวอายุกี่ปีนะคะตัวนี้
6 ปีว่า
ประมาณ 6 ปีกว่านะคะ เป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหมคะ
ไม่จับเหมือนกันนะ
ไม่ทราบนะคะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วอะคะ
ไม่ครับ
หัวไหม้เลยนะคะหัวไหม้แก่กล้องหล่อแจ้งเกิดที่น้ำกระจายนี่เลยนะคะค่ะล่าสุดนี่วางมากี่นาทีได้อะคะ
20 กว่า
ประมาณ 20 กว่านะคะ ตัวนี้ทางชนเขาเป็นแบบไหนคะพี่
เดิน รุ่นอย่างเดียว
รุ่นอย่างเดียวไม่เกี่ยวใครนะคะ เดินว่าวันกิโลได้ค่ะพี่
ที่5 โลได้ไปครับ
4-5 โลนะคะวัวทุกขูนี่กินหญ้ากินน้ำได้ดีไหมคะ
ได้ดีครับ
กินได้ดีไม่เหลือกหญ้าไม่ทำหนุ่ยนะคะค่ะ ความเป็นอยู่ที่คอกนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
สบายครับ
สะดวกสบายดีนะคะรอบเทียถึงนี้ใช้เดิมพันค้างเท่าไหร่อะคะ
ทาง360,000
รอบนี้มีความมั่นใจแค่ไหนคะพี่
ตอนนี้ 80% ครับ
ค่ะ ตอนนี้ 80 ก็คือวันชนก็พร้อมเต็มร้อยนะคะ แล้วตอนนี้น้องวัวเข้ามีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละคะสภาพร่างกายของวัว
70-80% ครับ
ตอนนี้ประมาณ 7-80%นะคะ วันชนก็พร้อมปะทะพร้อมแทงนะคะ ค่ะให้ฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ก็มาเชียร์ปานซิงกันนะครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ โคลังซัดอิทธิพลเล็กหรือปานซิ่งนะคะทำการชนที่สนามชนโคบ้านน้ำกระจายในวันที่ 9 กันยายนนี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบียร์รับขายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ